เปิดโพสต์ของต้นหอม เรียกได้ว่าที่ผ่านมาหลายคนก็พูดถึงสำหรับโพสต์ภาพถ่ายที่มาพร้อมแคปชั่น ข้อความซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรัก ที่มีดีเจสาวอารมณ์ดีต้นหอมศกุนตลา แชร์ลงบนอินสตาแกรมความรักก็เหมือนคนดึงหนังยางคนละข้าง คนที่ปล่อยก็ไม่เจ็บ ส่วนคนที่เจ็บคือคนที่ไม่ยอมปล่อย และจากโพสต์ดังกล่าวนี้เอง ก็ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าตัวกับหนุ่มหล่อรุ่นน้อง หลงซื่อลีที่มีกระแสเชียร์บนโลกโซเชียล ในทำนองว่าอยากเห็นทั้งสองพัฒนา status จากรักในจอ ให้กลายมาเป็นรักนอกจอหรือเปล่า พี่หลงล้อเล่นนะคะ พี่หอมอย่าเพิ่งงอนนะคะ ก่อนนอนวันนี้ทำไมแม่ดูเศร้าๆหน่อยๆ ล่าสุดทางด้านของดีเจต้นหอมก็ได้ออกมาชี้แจง ผ่านช่องคอมเมนต์ใต้โพสต์ เพื่อให้แฟนๆได้คลายความสงสัยและความเป็นห่วง โดยเธอระบุว่า ข้อความนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหอมหลงค่ะ โพสต์ให้บุคคลทั่วไปค่ะ ซึ่งหลังจากที่แฟนๆได้ทราบรายละเอียดต่างก็เข้ามากดไลค์ แถมยังแสดงอาการโล่งใจกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ